ครับสบายดีนะครับ วันนี้นะครับผมโค้ชเจษนะครับ วันนี้ได้ พาสมาชิกที่พิชิตโครงการ I Can Do หนึ่งแปดสี่ นะครับ เข้ามาร่วมกินรับประทานอาหารบุฟเฟ่ต์นะครับ ที่ร้าน Hotspot นะฮะก็นะครับก็เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆ จากบริษัท The Winner Star นะฮะวันนี้เราก็จะพาทุกท่านนะครับ เข้าไปชมบรรยากาศด้านในร้านนะครับ ซึ่งวันนี้ สาขาปากเซเราเนี่ยพิชิตโครงการได้ทั้งหมด ห้า ท่านนะครับ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสได้มาทานบุฟเฟ่ต์ฟรีนะครับกับโครงการ I Can Do หนึ่งแปดสี่ ด้วยกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศด้านในด้วยกันนะครับ ว่ามีทีมงานท่านไหนบ้างนะครับ ที่เข้ามาร่วมกิจกรรมทานบุฟเฟ่ต์ฟรีในรอบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันครับ ครับเรามา พาทุกท่านนะครับมายินดีกับผู้พิชิตโครงการ I Can Do หนึ่งแปดสี่ ได้แล้วก็ได้นำพาทีมงานครับ มาทานอาหารบุฟเฟ่ต์แบบยกทีมกันนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปสัมภาษณ์นะครับกับผู้นำแต่ละทีมนะครับ แต่ละท่านนะครับ ว่าเขามีความคิดยังไงนะฮะประทับใจอะไรบ้างนะครับ กับโครงการนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันครับ เดี๋ยวเชิญได้ครับเลยสวัสดีนะครับทุกท่านเลยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะฮะอยากให้ หัวหน้าทีมนิดนึงนะครับแบ่งปันนิดนึงว่าเราประทับใจอะไรนะครับ กับโครงการ I Can Do หนึ่งแปดสี่นะครับพิชิตโครงการนะฮะได้ทานบุฟเฟ่ต์ยกทีมนะฮะอยากให้สัมภาษณ์กับกล้องเรานิดนึงครับกล้องเรานิดนึงนะครับ
สบายดี สบายดี ก่อนอื่นก็แนะนำตัวข้าพเจ้าชื่อหนูไทย ขอขอบใจผู้เปิดโอกาส ขอบใจประธานวินเนอร์ที่มีโครงการดีๆออกมาให้ ได้ ถ้าที่ ท่านทำทาง ของไอแคนดูแตก คนแตกที่ขอขอบใจท่านประธานวินเนอร์
ครับก็ทีมแรกผ่านไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราพาไปสัมภาษณ์อีกทีมหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเดินตามมาได้เลยได้เลยครับ สบายดีสบายดีคุณดาวนะครับ ก็เดี๋ยวขอสัมภาษณ์คุณดาวนิดนึงว่าวันนี้คุณดาวนะพิชิตโครงการ I Can Do หนึ่งแปดสี่แล้วก็ได้พาทีมงานเนี่ยมาร่วมรับประทานอาหารบุฟเฟ่ต์แบบยกทีมนะมีความรู้สึกประทับใจอะไรยังไงบ้างครับลองแบ่งปันกับทุกท่านนิดนึงครับ
โดย โดยสบายดีสบายดีท่านประธานวินเนาะอ่าข้าพเจ้ามีชื่อว่านางดาวพิบุญตาวงศ์อ่าขอขอบใจประธานวินหลายๆเนาะอ่าที่อันกับบริษัท The Winner Star ที่เฮ็ดให้มีโครงการดีๆเนาะก็คือโครงการ I Can Do หนึ่งแปดสี่เนาะเฮ็ดให้ทีมงานของข้าพเจ้ามีมีความสามัคคีแล้วก็เฮ็ดให้ได้ อันนั้นผลสำเร็จเนาะก็คือผลสำเร็จของมื้อนี้เนาะประธานก็ได้มอบรางวัลให้อยู่นี่มูลค่า หกพัน บาทแล้วก็ยังให้มากินบุฟเฟ่ต์ฟรีอีกเนาะโดยแล้วก็สุดท้ายนี่ก็ขอขอบใจที่ให้โอกาสเนาะก็คือแม่สีหน้าและแม่สีผ้าแล้วก็ ขอขอบใจประธานวินอีกเทื่อหนึ่ง ແລ້ວກະບໍລິສັດ The Winner Star ເນາະ ອັນເຮັດໃຫ້ຂ້າພະເຈົ້າມີຄວາມຕັ້ງໃຈຂຶ້ນຫຼາຍກວ່າເກົ່າ ແລ້ວກໍຂໍອວຍພອນໄຊໃຫ້ປະທານວິນ ຈົ່ງມີແຕ່ຄວາມສຸກຄວາມຈະເລີນເນາະ ຂໍໃຫ້ບໍລິສັດ The Winner Star ເຮັງໆປັງໆລວຍໆເນາະ ຂໍຂອບໃຈ
โอเคครับก็เมื่อสักครู่ก็ผ่านไปกับทีมที่สองเนาะก็คือกับคุณดาวนะครับที่พิชิตโครงการ I Can Do นะฮะเดี๋ยวเราไปพบกับทีมที่สามครับก็คือคุณแม่อนงนะฮะวันนี้ก็พาครอบครัวแล้วก็ทีมงานนะครับมารับประทานอาหารบุฟเฟ่ต์แบบยกทีมนะฮะก็เดี๋ยวไปพบเจอกับคุณแม่อนงด้วยกันครับ
สบายดีท่านประธาน ข้าพเจ้าแม่อนุพงษ์พา เป็นหัวหน้าทีม I Can Do ชนะพิชิต I Can Do เป็นคนแรกของสปปลาว คุณแม่ภูมิใจมาก อ่าที่ได้รางวัลยังไม่จบอ่ายังมาทานรับประทานอาหาร อ่าเป็นประเภทอ่า อาหารญี่ปุ่นเนาะจะเรียกอย่างนั้นก็ได้ คุณแม่ชอบมากถือว่าเป็น ผลงาน พิชิตคนแรกของสปปลาวคุณแม่อานงชอบมากขอบคุณท่านประธาน
ก็ผ่านไปกับทีมที่สามแล้วนะฮะทีมแม่อนงเดี๋ยวเราไปพบอีกหนึ่งทีมครับก็คือทีมน้องคำล่านะฮะที่พิชิต I Can Do หนึ่งแตกสี่ได้นะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับน้องคำล่านิดหนึ่งครับเชิญครับ
ສະບາຍດີ ຂ້າພະເຈົ້າແມ່ນຄຳຫຼ້າ ເພັດຈັນເນາະ ເພາະວ່າທີ່ມາພິຊິດ I Can Do ໜຶ່ງແຕກສີ່ ກະເລັງເຫັນວ່າຜະລິດຕະພັນຂອງອ່າບໍລິສັດເຮົາກໍດີເນາະ ແລ້ວກໍຈະຕັ້ງໃຈເຮັດສ້າງພັດທະນາ ແລ້ວກໍສ້າງເຄືອຂ່າຍຫາຫຼາຍຄົນມາມາເຮັດໃຫ້ໄດ້ຜົນສຳເລັດຫຼາຍຂຶ້ນກວ່ານີ້ ແລະຂໍຂອບໃຈປະທານວິນເນາະ ທີ່ມີໂຄງການດີໆມາໃຫ້ ທັງໄດ້ໜຶ່ງແຕ່ທີ່ໄດ້ລາງວັນມາກິນເນາະ ກໍຟຣີທັງຫ້າທ່ານເລີຍ ອ່າ ຂອບໃຈຫຼາຍເດີ້
ຂອບໃຈປະທານ ຂອບໃຈປະທານ
ครับก็เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเราก็ได้สัมภาษณ์นะครับกับน้องคำล่าเสร็จเรียบร้อยเป็นทีมที่สี่ส่วนทีมที่ห้าเราครับนะฮะก็เป็นทีมที่มาจาก ทีมปากช่องนะฮะคุณแม่ชัยมณีนะครับก็อยากให้มาลองสัมภาษณ์ความรู้สึกของคุณแม่ชัยมณีนิดนึงว่าประทับใจยังไงกับโครงการ I Can Do หนึ่งแปดสี่ที่ได้มาทานบุฟเฟ่ร่วมกันนะครับขอเรียนเชิญเลยครับ
ชื่อไส้มณีพันธวงศ์ขอขอบใจท่านประธานวิน ที่มาเลี้ยงบุฟเฟ่ ขอขอบใจ เฮงๆรวยๆ ສະບາຍດີ ບໍລິສັດ The Winner Star เนาะ เมื่อนี้ทีมงานที่ว่า ผ่าน I Can Do หนึ่งแตกสี่เนาะ จันคำเองก็เป็นแม่ทัพแม่ทีม ของทีมงานจันคำเองประทับใจหลายที่สุดคือทีมงานพาทีมงานมากินซาบูเนาะประธานเลี้ยงเนาะบริษัท The Winner Star เอาจริงเอาจังที่ว่าเลี้ยงทีมงานเต็มที่เลยเนาะจันคำเองก็ประทับใจนำทีมงานคนที่ว่าหนึ่งแตกสี่เนาะห้าเดือนล้านเนาะขอขอบใจประธานวินเนาะขอขอบใจหลายๆเนาะ
สบายดี มื้อนี้ปะลุงก็ได้มาพาทีมงานเนาะมาร่วมฉลองโปรเจกต์เนาะ I Can Do หนึ่งแตกสี่ที่ทีมงานทำได้ ก็ได้มีโอกาสมาลิ้มลองอ่าพักผ่อนในวันนี้ก็ถือว่าแซ่บหลาย ขอบใจประธานวินเด้อขอบใจประธาน ขอบใจบริษัท The Winner Star ที่ให้โอกาสพวกเราได้มาชิมอาหารแซ่บๆกับทีมงานในวันนี้ ขอบใจหลายๆ ขอบใจหลายๆ.